ท่องโลกภาษาไทย
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูลูกโป่งในรายการท่องโลกภาษาไทย อ้าวเด็กๆ ทักทายเพื่อนๆกันหน่อยสิคะ แล้วก็บอกเพื่อนๆด้วยว่า วันนี้เราจะพาไปท่องโลกภาษาไทยที่ไหนกัน
สวัสดีค่ะเพื่อน
สวัสดีครับ
ๆ วันนี้เราจะมาเที่ยวถ้ำกัน
ในถ้ำมีอะไรครับครู จิ๊กจิ๊ก
ในถ้ำมีหินงอกหินย้อยค่ะ หินงอกหินย้อยคือปรากฏการณ์ธรรมชาติชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลาหลายๆพันหรือหมื่นปีค่ะ ส่วนใหญ่มักเกิดขึ้นในถ้ำหินปูนค่ะ
หินที่หยดลงมาจากด้านบนเรียกว่าหินย้อย
หินที่ยื่นออกมาจากด้านล่างเรียกว่าหินงอกใช่ไหมครับ จิ๊กจิ๊ก
ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ไหนก่อนที่เราจะเข้าถ้ำขอตรวจความพร้อมว่าเด็กๆเตรียมเสบียงและอะไรกันมาบ้าง
หนูเตรียมขนม นม ลูกอม ส้มโอ แต่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ยาดมค่ะ
เตรียมตัวมาพร้อมเลยนะคะ เด็กๆคะ เรามาสะกดคำว่ายาดมกันนะคะ ยอ อา ยา
ยอ อา ยา
ดอ โอ มอ ดม
ดอ โอ มอ ดม
ยาดม
ยาดม
เดี๋ยวเรามาลองแจกลูกคำกันอีกคำนะคะ เด็กๆลองสังเกตนะคะว่าคำสองคำนี้มีพยัญชนะท้าย คือตัวอะไร พร้อมนะคะ
ค่ะ
ลอ โอ มอ ลม
ลอ โอ มอ ลม
ไงจ๊ะเด็กๆ ได้สังเกตไหมคะ ว่าคำสองคำนี้มีพยัญชนะท้ายหรือตัวสะกด เป็นตัวพยัญชนะตัวไหนที่เหมือนกัน
มอม้าค่ะ
จิ๊กจิ๊ก
เยี่ยมมากเลยค่ะ แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าคำที่มีพยัญชนะมอม้าเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราใด
แม่กมค่ะ
เก่งมากเลยจ้ะแป้งร่ำ แล้วข้าวปุ้นทราบไหมคะว่าตัวสะกดเราใช้สีอะไรเป็นที่สังเกต
จำได้ครับใช้สีน้ำเงินครับ จิ๊กจิ๊ก
เก่งมากเลยค่ะ ครูภูมิใจมากเลยนะคะที่ข้าวปุ้นตอบได้ แล้วพยัญชนะต้นกับสระเราใช้สีอะไรคะ
พยัญชนะต้นสีดำ สระสีแดงค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ แป้งร่ำ
คุณครูคะ พาพวกเราร้องเพลงหน่อยค่ะ
ได้จ้า งั้นเรามาร้องเพลงมาตราแม่กมกันนะคะเด็กๆ ร้องเพลงตามครูเลยค่ะมาตราแม่กมชมนมลมรู้จักดี มอม้าสะกดมีตัวเดียวมีตรงมาตรา คมสมตรอมตรมใจ รู้จักใช้ให้ถูกนา ตรมพรมกลมก็มาเด็กๆนารู้จักดี คมปมอมก็ใช่พร้อมหน้าให้ได้สุขี แม่กมจำง่ายดีสะกดมีมอมาเอ่ย แล้วข้าวปุ้นเตรียมอะไรมาบ้างจ๊ะ
อมยิ้มครับ จิ๊กจิ๊ก
แหม อยู่ในมาตราแม่กมพอดีเลยค่ะ งั้นเรามาแจกลูกคำคำว่าอมยิ้มกันนะคะ
ครับ
อ โอ มอ ม
อ
อ
โอ ม
มอม
อม
ยอ อิ มอ ยิ้ม ไม่โท ยิ้ม
ยอ
ยออีมอ
ยิ้มไม้โท
ไม้
ยิ้ม
อม ยิ้ม
อม
อม ยิ้ม
เรามาถึงตอนสุดท้ายกันแล้วนะคะ แป้งร่ำมีอะไรจะบอกเพื่อนๆไหมคะ
เรียนเสร็จแล้วเพื่อนๆไปผจญภัยกับแป้งร่ำและข้าวปุ้นกัน
ในเกมล่าขุมทรัพย์สุดขอบฟ้าดินแดนมาตราตัวสะกดกันนะครับ
ค่ะ เด็กๆ วันนี้คงได้ความรู้ไปไม่น้อยเลยใช่ไหมคะ คราวหน้ามาติดตามกันใหม่ว่าเราจะพาไปท่องโลกภาษาไทยที่ไหนกัน และคุณครูจะมีอะไรมาฝาก แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ